ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สมาธิภาวนาสี่ สมาธิภาวนาสี่ คือการเจริญสมาธิ วิธีฝึกสมาธิแบบต่างๆ จำแนกตามวัตถุประสงค์ ประการที่หนึ่ง สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อทิฏฐธรรมสุขวิหาร คือเพื่อการอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เช่นใช้เป็นเครื่องพักผ่อนจิต หาความสุขยามว่างเป็นต้น ประการที่สอง สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อการได้ญาณทัศนะ ประการที่สาม สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ ประการที่สี่ สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ สมาธิภาวนาพาประสงค์ เจตจำนงองค์สี่นี่รวมได้ วิธีฝึกแบบต่างวางแยกไป สู่เป้าหมายในธรรมนำเจตนา ภาวนาทิฏฐธรรมนำวิหาร สุขสรานการพักนักผ่อนหา ปัจจุบันยามว่างนั่งผ่อนพา ผ่อนกายาคราผ่อนจิต ลดคิดไป ภาวนาพาได้ญาณทัศนะ จิตแจ้งจะรู้เห็นเช่นจิตให้ ช่วยอย่างรู้จิตอื่นผู้คิดเห็นใด เสริมพลังให้ได้ดังนึก ตรึกนำดี ภาวนาพาจิตให้ได้สติ รู้ดำริ รู้นำสัมปชัญญะ รู้ตัวตนเตือนตนจนปล่อยละ รู้สละปฏิบัติขจัดภัย ภาวนาความสิ้นอาสวะ เหตุวัตตะอวิชชาพากรรมใด รู้แจ้งสัตว์อริยะ ปล่อยละไป อาสวะใดไม่เหลือเมื่อจิตวาง สมาธิภาวนาพาเป็นเลิศ จงทำเถิดเกิดผลค้นหาทาง นำตนสู่สบายคลายความว่าง จิตปล่อยวางทางทุกข์ สุขนิรันดร์